ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
วันนี้เป็นวันบุญกฐินที่บ้านสำราญนะครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
<laughs> เอ่อวันนี้เครือญาติทั้งหมดของ คุณย่าสีดาก็มารวมกัน อ่าค่อนข้างเยอะมากเป็นร้อยครับ วันนี้ก็ เดิน ตั้งแต่ เอ่อ งาน ก็ครบรอบแล้ว
ามิ
วันนี้ก็ที่สำคัญก็มีคุณแม่ระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์ก็มาร่วมงานด้วย
อืม
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เนาะ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
คิดว่า
สาธุอมทันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ธรรมดาเขาถึงนี้บังไฟบังไฟอยู่นี่แล้วแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่คนไม่ได้มีการ ถ้าพอบังก็จะ ห้ามก็ห้ามละ พอก็จะนั่นจะได้ บอกแล้วบอกแล้วละ
จำ เงียบเงียบจังน้อยเลยว่ามันก็จำคนแล้วบัด โบราณ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
คล้องคล้องตีให้แน่
ครับพี่น้องครับมื้อนี้คนอีสาน กับพาพี่น้องมา เอาบุญกฐินนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศล หา เอ่อคุณพ่อบุญดวงเข็มนะครับ คุณแม่สีดาดวงเข็มแล้วก็ นายธนงศักดิ์ชิดนอกนะครับ เอ่อเมื่อแห่ มาไกลสิรอบบ้านแล้วนะครับก็มีการไหว้พระรับศีลกลางทางนะครับ ตามประเพณีเก่าๆมานะครับ หลังจากนี้ไปก็สิได้ เมื่อเสร็จพิธีแล้วนะครับ ก็มีการ สิแห่ไปที่บ้านเจ้าภาพคือเก่านะครับ มื้ออื่นเพิ่นจังสิทอดถวาย ณ วัดสำราญจิตนะครับ บ้านสำราญตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมเอาบุญเอาทานนะครับ ที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ โดยเฉพาะ คุณแม่ระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นะครับ เพิ่นก็ได้มาร่วมงานในมื้อนี้นำนะครับ ก็ถือว่า เป็นบุญนะครับ เอ่อ เป็นบุญของลูกของหลานนะครับ ที่คุณแม่เพิ่นได้มาร่วมงานนำนะครับ คุณแม่มีหยังที่สิ เว้ากับพี่กับน้องบ่ครับ เอ่อความรู้สึกก็ได้ครับ ที่มาในมื้อนี้ครับ
ค่ะ ก็มีความสุขค่ะที่ได้กลับมาบ้านเกิด บ้านเกิดแล้วก็ได้มารำลึกถึงผู้มีพระคุณ
ครับ
ค่ะ คือบรรพบุรุษของเราค่ะ นึกถึงคุณปู่คุณย่าแล้วก็ คุณอา
ครับ
อาสีดาซึ่งเป็นแม่นมระเบียบรัฐ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมา ร่วมสร้างกฐินกับ
ครับ
เอ่อ พี่น้องลูกหลานทุกคน เอ่อ ซึ่งนำโดยอาจารย์สุนทรผีใหญ่
ครับ
ค่ะ ทำบุญให้คุณพ่อบุญ คุณ คุณแม่สีดา คุณอาสีดา
ดวง
ค่ะ ก็มีความสุขค่ะ
ดวงเข็มครับ
มื้อนี้ได้ เอ่อมีโอกาสได้แห่กฐินรอบหมู่บ้านซึ่งเป็นครั้งแรกค่ะก็เห็นประเพณีที่งดงาม
ครับ
ขอให้ลูกให้หลานเราสืบสานประเพณีนี้ต่อไปค่ะ
ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นะครับอ่าไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับจากนี้ไปก็สิเพิ่นก็สิมีขบวนแห่ไปที่บ้านเจ้าภาพนะครับมื้ออื่นเฮาจังค่อยเอ่อมีการเอ่อนำองค์มหากฐินนะครับ ไปทอดถวายณวัดสำราญจิตต่อไปนะครับมื้อนี้คนอีสานขออำลาพระจากพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
เปิดหมอลำได้ไหม